ข่าวด่วนนะทุกคนซ้อนุชทนไม่ไหวโพสต์อีกนะครับบอกว่าเป็นหมอลำครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นพ่อโจ น้องลำเพลินแล้วก็มีน้องอุ๋งอิงด้วยทุกคนซ้อนุชน่ารักมากวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ซ้อนุชนะครับได้ไปคอนเสิร์ตกับพ่อโจนะครับทุกคนนะจนซ้อนุชเนี่ยบอกว่าหมอลำครอบครัวป้าป๋าโจพี่อุ๋งอิงพี่ลำเพลินนะครับวันนี้น้องลำเพลินก็น่ารักมากๆขึ้นไปร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิงด้วยนอกเหนือจากจะหาประสบการณ์ให้ให้น้องอุ๋งอิงแล้วเนาะครับทุกคนสำหรับพ่อโจแม่นุชเนี่ยก็ยังให้น้องลำเพลินครับทุกคนได้ไปเปิดประสบการณ์ได้ซึมซับเนี่ยน้องลำเพลินนี่แหละเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นนางเอกหมอลำในอนาคตแน่นอนครับเพราะว่าน้องนะครับชอบเต้นชอบร้องชอบแสดงออกครับทุกคนเชื่อว่าอนาคตเนี่ยโอ้โหเดินเจริญรอยตามคุณพ่อแน่นอนนะสำหรับน้องลำเพลิน นะครับน่ารักมากๆวันนี้อุ๋งอิงนะครับก็มาในชุดสีชมพูลูกสาวไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่พ้นกระเพราไข่ดาวนะลูกสาวของเราครับทุกคนน้องบอกว่า รสชาติอุนิมันแปลกๆรสรสชาติปลาดิบมันแปลกๆนะทุกคนเอาจริงๆนะคืออุ้มอิ่มเหมือนกันครับกับการทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือนานๆทีเราจะทานครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอยากทานจริงเราถึงจะทานนะครับแต่ถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ไม่ย่านเลยครับเราจะเป็นปนแจวนะครับทุกคนปนแจวแม้ว่ากระทั่งส้มตอกส้มตำอะไรต่างๆไปอยู่ไหนก็แล้วแต่ครับอุ้มอิ่มขาดส้มตำไม่ได้จริงๆนะครับเป็นอาหารบ้านเรานะทุกคนเหมือนน้องอุ๋งอิงนี่แหละที่น้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับน้องก็ขาดอาหารไทยไม่ได้จริงๆนะครับวันแรกคือนะ มาม่าเลยลูกสาวนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะได้เห็นนะครับบรรยากาศเนี่ยที่ซ้อนุชครับได้มีการลงรูปเอาไว้แล้วก็ลงลงคลิปเอาไว้นะครับแฟนๆเนี่ยเข้ามาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิงเยอะมากๆครับทุกคนวันนี้ ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นแตกจนได้ครับทุกคน นะปังมากจริงๆครับแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหลูกสาวนะครับทุกคนสวยมากนะครับแล้วก็ร้องเพลงนะครับออยู่ในญี่ปุ่นนะครับอย่างสง่างามเลยนะทุกคนกับทางด้านพ่อโจนะครับทุกคนวันนี้แล้วก็มีน้องออมแอมด้วยส่วนใหญ่เลยจะเป็นคนทางภาคอีสานเนาะทุกคนที่แบบว่าไปทำงานอยู่ที่เจแปนเนาะญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ญี่ปุ่นก็เข้ามาชมอุ้มอิ่มเยอะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะอ่าตั้งแต่อุ้มอิ่มลงข่าวน้องเกี่ยวกับที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆที่อยู่ญี่ปุ่นก็คือแบบมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับเชื่อแล้วเนาะพลังของอุ๋งอิงกับการที่แบบไป on tour คอนเสิร์ตนะครับแล้วมีคนแบบว่าไปห้อมล้อมน้องไปเจอน้องแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับทุกคนน่ารักมาก นะครับอุ๋งอิงน่ารักมากแล้วก็น้องเต็มที่จริงๆกับทุกงานนะครับอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายอุ๋งอิงก็ยังให้แฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ายรูปนะครับทุกคนนะปังมากๆครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับและเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการไปทัวร์ญี่ปุ่นครั้งนี้คือการเปิดประสบการณ์นะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิงนะครับเปิดประสบการณ์ให้กับน้องแล้วก็ ได้มุมมองใหม่ๆในการทำงานสำหรับอุ๋งอิ๋งเชื่อว่ากลับมาแล้วนะครับน้องก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการทำงานนะครับมีความมั่นใจ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสปิริตในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับมี inspire ในการอ่า entertain คนดูมากยิ่งขึ้นครับทุกคนซึ่งอย่างที่พวกเราได้เห็นเนี่ยน้องก็ไม่เคยร้องเพลงแบบแบบที่แบบมีคนไปยืนใกล้ๆขนาดนี้แล้วก็มีคนมอบมาลัยน้ำใจให้แบบโอ้โหขอถ่ายรูปมอบรางวัลน้ำใจแบบนี้เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนอย่างวันนี้พวกเราก็คงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับที่พ่อโจพาลูกสาวเนี่ยโอ้โหไปเปิดประสบการณ์จริงๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องนะครับทุกคนแล้วก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนเต็มที่จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อ๋อมแอมนะครับพระเอกเขมวันนี้เขามาในลุคแบบชุดเพชรเบาๆเนาะทุกคนชุดเพชรแบบหวานๆนะครับจากที่ช่วงงานกลางคืนก็จะเป็นแบบออกแนวชุดเดรสสั้นอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็เป็นงานกลางแจ้งนะครับก็ มาในลุคที่ สวยงามนะครับสวยงามนิดนึงอะไรแบบสวยงามแบบมีเพชรมีอะไรเหมือนเหมือนเป็นหมอลำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน อุ๋งอิ๋งสวยน่ารักมากนะครับทุกคนคือแต่งหน้าเองด้วยแล้วก็มีพี่อ๋อมแอมเนาะเป็น costume ให้ นะครับมีพี่อ๋อมแอมเป็น costume ให้กับน้องด้วยนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ ลูกสาวนะครับขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็มีขากระแสนะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องวันนี้โอ้โหซ้อนุชถึงต้องแบบว่าร้องว้าวเลยนะครับ ซ้อนุชถึงขั้นว่าร้องว้าวเลยนะเพราะว่าซ้อนุชเพิ่งได้ไปเห็นบรรยากาศ นะครับซ้อนุชเพิ่งได้ไปเห็นบรรยากาศวันนี้ปกติซ้อนุชก็นอนอยู่ห้องเนาะเพราะว่าซ้อนุชอ่าอ่าน้องมีน้อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็วันนี้ได้ไปเห็นบรรยากาศซ้อนุชก็โอ้โหถ่ายใหญ่เลยแล้วก็เห็นบอกว่ามันอัพนานเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่ประเทศ Japan เนี่ยก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่ามันช้าเนาะเพราะว่าคนตลาดนัดไทยญี่ปุ่นแตกจริงๆ โอ้โหนี่แหละปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งครับทุกคนไปอยู่ประเทศไหนแฟนๆก็หลั่งไหลอันนี้แค่เอเชียนะทุกคนแล้วถ้ายุโรปล่ะ ยุโรปจะขนาดไหนนะครับพ่อฮักแม่ฮักฝั่งยุโรปก็เยอะเหมือนกัน โอ้ทุกคนขนลุกขนลุกจริงๆ ขนลุกจริงๆนะครับขนลุกจริงๆ อุมิมก็ไปแชร์ให้แม่แล้วนะ อุมิมไปแชร์ลงกลุ่มแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับทุกคนทางด้านซ้อนุชเนาะก็ได้มีการแบบว่าโพสต์ นะครับซ้อนุชก็ได้มีการโพสต์นะบอกว่าครอบครัวศิลปินครอบครัวหมอลำเนาะก็มีน้องอุ๋งอิงมีพ่อโจแล้วก็มีน้องลำเพลินครับทุกคนเขาก็ รักอุ๋งอิงเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเลยนั่นแหละครับทุกคนสำหรับแม่นุชเนาะเหมือนลูกสาวคนโตเลยนะครับเหมือนไปฝากท้องไว้กับแม่หน่อย นะครับสำหรับทางด้านซ้อนุช เขารักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับทุกคนแล้ววันนี้ได้ยินข่าวมาบอกว่าลูกสาวท่องคาถาของตัวเองด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋ง วันนี้ลูกสาวท่องคาถาของตัวเองด้วยสุดยอดมากอุ๋งอิ๋ง เห็นไหมครับคนหลั่งไหลเข้ามาเลยคาถาอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุนะจริงๆแล้วอะนะครับอ่ะอุ๋งอิ๋ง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 ขอให้พิมพ์อิ่มข่าวกระแสเฮงเฮงปังปังเพียง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง <laughs> คือท่องแล้วสบายใจท่องแล้ว happy ก็ก็ท่องไปนะครับทุกคนนะ นะครับโอ้โหวันนั้นดีใจนะครับดีใจที่อุ้มอิ่มอ่ะ ได้มีโอกาสนะครับไปไปเจอน้องนะครับที่สนามบินแล้วก็ได้มีโอกาสบอกกล่าวน้องแม่ฮักน่ารักเนาะทุกคนน่ารักเนาะคือท่านอยู่ไกลมากเลยนะครับ ท่านเนี่ยบอกกับอิมว่าท่านค่อนข้างที่จะอยู่ไกลมากๆอยู่อาจจะแบบนอกเมืองไปอีกแล้วก็ต้องเดินทางแล้วก็ต้อง plan ดีๆอ่ะแล้วคุณแม่เดินทางมาคนเดียวด้วยนะครับ ยกนิ้วโป้งให้เลย คุณแม่คือเดินทางมาคนเดียวด้วยนะครับ น่ารักมากน่ารักมากนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิมข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยกันแล้วกันแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะเราดูเรารู้เลยว่าอากาศแบบไม่ไม่ได้เย็นมากอะครับทุกคนที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ นะครับอุ๋งอิงน้องเหมือนเป็นคนขี้ร้อนนิดนึงนะครับทุกคน นะ ส่งกำลังใจนะครับส่งกำลังใจ ไปให้ลูกสาวอุ๋งอิงนะครับขอให้ ปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ ลูกสาวถือกระเป๋าใส่ทิปอย่างเดียวเลยอุ๋งอิง <laughs> ถือกระเป๋าใส่ทิปแบบโอ้โหใหญ่มากแล้วได้แต่ละทีคือแบบโอ้ยภูมิใจทุกคนภูมิใจน้ำตาจะไหล กับการที่บอสโจเนาะพาลูกสาวไปหาประสบการณ์ขนาดนี้นะครับ สุดยอดสุดยอดปังมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยวันนี้ใครที่เดินทางไปเจอน้องก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ